เอาไปหมดแล้วหมดแล้ว
ถ่ายแค่ลงด้วยนะ
มาช้าๆลูก ช้าๆมา ช้าๆมา นี่เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วนี่ดิน เก่งมากลูกเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งมาก
ฝั่งนู้น
นู้นไหน
นั่นเนี่ยซ้ายเนี่ย
ซ้ายเหรอ อุ๊ยตรงนี้มี step
มัน
มีตรงนี้ step.